เหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสีวาระที่สองเนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาดูลักษณะความแตกต่างของเหรียญระหว่างผลิตที่โรงงานกษาปณ์ไทยกับผลิตที่โรงกษาปณ์อิตาลีสาเหตุที่มีลักษณะแตกต่างกันเพราะว่าขนาดของวงในที่เป็นสีทองนั้นมีขนาดต่างกันประมาณห้ามิลลิเมตรจุดความแตกต่างของเหรียญด้านหน้าดูที่สระอูตรงภูมิพลอดุลยเดชคือบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยจะอยู่ชิดกับขอบเหรียญวงในส่วนบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีจะมีระยะห่างมากกว่าเห็นได้ชัดเจนจุดที่สองระยะห่างระหว่างพระบรมรูปกับขอบเหรียญสีขาวมีระยะห่างไม่เท่ากัน ก็คือบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีจะอยู่ชิดกับขอบเหรียญวงนอกส่วนบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยจะมีระยะห่างมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนความแตกต่างด้านหลังระยะห่างระหว่างยอดรัศมีของบล็อกโรงกษาปณ์ไทยจะห่างกว่าบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีจุดที่สองระยะห่างระหว่างด้านล่างของแถบปลายแฉกสะบัดช่อตาสัญลักษณ์ฉลองศรีราชสมบัติครบห้าสิบปีของบล็อกโรงกษาปณ์ไทยจะห่างมากกว่าบล็อกโรงกษาปณ์อิตาลีอย่างชัดเจนครับผมจุดแตกต่างอื่นๆลวดลายของเหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีจะมีความคมชัดเจนมากกว่าที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยรอยต่อระหว่างขอบเหรียญวงในโลหะสีทองกับโลหะสีขาวของโรงกษาปณ์ไทยและโรงกษาปณ์อิตาลีจะแตกต่างกันคือรอยต่อของขอบเหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีจะมีลักษณะเรียบสนิทส่วนรอยต่อของขอบเหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยจะมีช่องว่างเล็กน้อยลักษณะจะคล้ายกับเหรียญชนิดราคาสิบบาทพศสองห้าสามสองครับผม